สามราศีที่มีคนตรงสเปคเข้ามาจีบ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็น และพิมพ์อวยพรให้ตัวคุณเองต่อใต้โพสต์เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ ไพ่ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าสามราศีไหนที่มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาจีบเร็วๆนี้ และขอปู่แนะนำตักเตือนลูกๆด้วย ราศีเมถุน ราศีพิจิก ราศีกันย์ ไหนขอเสียงคนที่เกิดทั้งสามราศีนี้ และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่อยากบอกและอยากเตือนคุณว่า ช่วงนี้ปู่อยากบอกว่าในสิ่งที่คาดคิดและสิ่งที่คาดหวัง ลุยสู้กล้าในการตัดสินใจ เดชหมายถึงความสำเร็จ เดชหมายถึงชัยชนะมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ต้องสู้กับความยากลำบากถึงได้มา ถ้าตัวคุณเองนะครับ อยากปลดหนี้ปลดสิน ตัวคุณเองต้องกล้าในการตัดสินใจ และจะสำเร็จในที่สุด เหนื่อยหน่อย แต่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน ในพื้นดวงชะตาเร่งสร้างบุญสร้างกุศล เติมบุญเติมวาสนา มีโอกาสที่จะประสบพบเจอความสำเร็จ ก็เรียกว่าบุญพาและวาสนาส่ง ผลบุญนำพาให้ตัวคุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ทำบุญด้วยค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญใส่บาตรสวดมนต์เจริญภาวนาตัวคุณเป็นคนใจบุญใจกุศลอยู่แล้วนะครับ ชอบทำบุญชอบทำทาน ผลบุญจะนำพาให้คุณนะครับ มีโชค มีการเงินที่อุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ช่วงนี้ระมัดระวังการผ่าตัดผ่าเจาะเลือดออก ทำอะไรรีบเร่งทำอะไรรีบร้อนให้ระวังหน่อยนะครับ ในพื้นดวงชะตาระวังการมีเลือดตกยางออกเข้าโรงพยาบาลหาหมอนะครับ หรือไปผ่าตัดผ่าเจาะนะครับ น้อยหน่อยก็อาจจะมีอุบัติเหตุนะครับ หกล้มสะดุดล้มเลือดตกยางออกนั่นเองนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในพื้นดวงชะตานะครับ ให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ตัวคุณมีครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือนะครับ มีศีลธรรมนะครับ มีความเป็นธรรมต่างๆนำหน้านะครับ ตัวคุณจะมีความสำเร็จนะครับ เพราะตัวคุณเองนะครับ เป็นคนใจบุญใจกุศลนะครับ ความสำเร็จเกิดได้เพราะตัวคุณนะครับ ชอบสวดมนต์ชอบทำบุญนะครับ อย่าขาดเรื่องการปฏิบัติสวดมนต์นะครับ จะ บุญนั้นนะครับจะหนุนนำดวงชะตานะครับ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จนะครับ ผลบุญนำพานะครับ ต้องแต่ต้องใช้เวลานะครับ กับสิ่งที่ปรารถนาใจเย็นๆ ตัวคุณเองนะครับ อาจจะรู้สึกรำคาญนะครับ อยากรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวกนะครับ อยากจะอยู่ตัวคนเดียวอะไรต่างๆนะครับ บางทีมันก็จะเป็นช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ที่ชีวิตเรารู้สึกว่านะครับ อยากมีอิสระนะครับ อยากจะ ค้นหาตัวเองนะครับ ในตอนนี้ก็ขอให้ตัวคุณเองนะครับ ตั้งใจแน่วแน่นะครับ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวคุณเอง และตัวคุณเองนะครับ เป็นคนที่ใจบุญและตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ใครที่ ดวงตกฐานดวงติดขัดมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้น มาตรวจพื้นดวงชะตานะครับ กับอาจารย์มาดูกันว่านะครับ ดาวอะไรมีปัญหานะครับ อยากจะแก้นะครับปัญหานะครับ ลดวิบากกรรมนะครับ แก้ปัญหาต่างๆนะครับ ที่เจ้ากรรมนายเวรต่างๆตามมานะครับ ก็อยากรู้นะครับไม่ว่าตัวคุณจะต้องทำอะไรดวงชะตาของคุณนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ จะรุ่งจะร่วง เราจะทำบุญยังไงนะครับ เพื่อคลายวิบากเรื่องต่างๆนะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ